ตามต่อในช่วงถัดไปของรายการประชาชนข่าวค่ะ
พักสักครู่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการประชาชนข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่เราจะมาดูเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคำร้องของคุณเรืองไกรจะยื่นไปอย่างศาลรัฐธรรมนูญกี่คำร้องก็ถูกยกมาทั้งที่ประเด็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง2คำร้องที่พลตรีจำลองศรีเมืองกับนายวิรัตกัลยาศิริยื่นไปนั้นนะคะ ขั้นตอนยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่ขั้นตอนการนะคะไปตั้งกรรมาธิการของทางท่านคุณเรืองไกรยื่นไปนั้น เข้าสู่ขบวนการไปแล้ว แต่กลับถูกยกคำร้องค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะยังไปต่อที่กกต.ค่ะ ประเด็นเรื่องของ East Water ค่ะขอคำร้องของคุณเรืองไกรก็ถูกยกคำร้องออกมาอีก ถามคุณเรืองไกรหน่อยค่ะประเด็นของ East Water หลังจากที่กกต.ยกมาคุณเรืองไกรมองยังไงคะ
เหนือความคาดหมายไหมว่าจะถูกยกคุณเรืองไกรครับ
อันนี้ผมทราบมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่นักข่าวที่กกต.เนี่ยก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขาพยายามจะมีมติยกเรื่องนี้ออกมานะครับในที่สุดก็ได้มาแถลงไปแล้วประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครบรอบเลยนะฮะ
อืม
นี่ เรื่อง East Water เนี่ยนะฮะผมร้องเนี่ย เดิมเนี่ย นะครับมีเรื่องของยุบพรรค
ค่ะ
กับเรื่องการดำเนินคดีอาญา
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าพอขณะที่ดำเนินการไปสอบสวนไปเนี่ยทางกรรมการ นะคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มาขอว่าไอ้เรื่องอาญาเนี่ยยกได้ไหม
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
กกต.เนี่ยไม่ขอทำ นะครับก็เมื่อไม่ขอทำแล้วเนี่ยผมก็ต้องเซ็นหนังสือให้นะครับก็บอกว่าเอาเฉพาะประเด็นยุบพรรค
ค่ะ
อืม
แล้วในที่สุดก็มีมติออกมา3-2
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับแต่ในสุดท้ายเนี่ยนายทะเบียนก็บอกว่า เห็นว่าอันนี้มันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องการเหมือนกับว่าใช้อะไรนะความเป็นผู้พิพากษาแหละ
ใช่ค่ะใช้ความเป็นผู้
ใช่ครับอย่างนี้ฮะเขาว่าอย่างนี้ครับคุณเรืองไกรครับคุณอภิชาติสุขคานนท์ครับประธานกกต.
ก็ว่าไงนะ ครับ
ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองกล่าวประเด็นดังกล่าวนะครับว่าการพิจารณาเรื่องดังกล่าวเนี่ยตนเองไม่ได้ดูว่าเป็นการร้องจากพรรคการเมืองใดเอาบอกเอาไว้นะแต่ใช้ความเป็นผู้พิพากษานั้นพิจารณาครับโดยในกรณีนี้ครับต้องดูว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีเจตนาหรือไม่เรื่องนี้เนี่ยไม่เข้าไม่ได้เรื่องนี้เขาไม่ได้มีเจตนาเลยนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญเงินบริจาค1
ครับ ครับ
ล้านบาทเป็นการบริจาคเพื่อส่งผ่านไปให้กับประชาชนที่เดือดร้อนถือว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีเจตนาที่ดีที่จะช่วยประชาชนในเรื่องของการประสบภัยน้ำท่วมต่างหากครับมีเจตนาที่ดี
คือก็ไม่ว่านะท่านใช้ไปแต่ว่าในเนื้อหาคำร้องเนี่ยอธิบายอยู่แล้วว่า
ครับ ครับ
ขณะที่รับบริจาคเรื่องนี้มันปี
ค่ะ
53นะขณะนั้นคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
ครับ
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็มีหน้าที่นะฮะรับบริจาคอยู่แล้วในนามของสำนักนายกนะเป็น
ค่ะ
ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ครับ
แล้วเหตุใดพรรคประชาธิปัตย์จึงมาเปิดบัญชี นะฮะโดยที่คุณสุเทพ
อืม ครับ
คุณณัฐพลแล้วก็ คุณอัญชลี
ค่ะ
นะครับใช้หนังสือของพรรคประชาธิปัตย์ไปเปิดบัญชีกรุงไทยสาขาย่อยกระทรวงการคลังเพื่อรับบริจาคขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
มานะครับแล้วก็แช่เงินไว้ประมาณ2 เดือน
ครับ
แล้วก็โอนเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปให้สำนักนายกพร้อมดอกเบี้ยแล้วก็ถามว่าไอ้กระบวนการตรงนี้เหตุผลเนี่ยคืออะไร
ครับ
นะครับทั้งที่ควรจะทำในนามสำนักนายกได้ตั้งแต่แรก
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วในระเบียบการบริจาคเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตให้พรรคการเมืองหรือบริษัทเอกชนเป็นตัวแทนของสำนักนายกได้เลย
อืม
นะครับมันจะต้องเป็นหน่วยรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยราชการเท่านั้นและต้องขออนุญาตเป็นคราวๆไป
ครับอืม
ค่ะ
เรื่องพวกนี้อธิบายไปหมดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ทำไมกกต.ไม่แถลง
อืม
นะไม่แถลงให้พี่น้องประชาชนทราบว่ามันมีประเด็นเรื่องพวกนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญเมื่อรับเงินมาในพรรคประชาธิปัตย์เปิดบัญชีในนามเนี่ยนะฮะ ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ทำไมไม่ลงบัญชีพรรคด้วย
ค่ะ
อืม
คือสมมุติว่ารับมา36ล้านมันก็ต้องเดบิตบัญชีธนาคารเข้ามา36 ล้านเมื่อถอนออกไปมันก็ต้อง
ครับ
เครดิตออกไป
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็ไปบันทึกบัญชี
อืม
ทำไมผมรู้รู้ไหมฮะ ผมดูงบการเงินของพรรคประชาธิปัตย์ก็มันไม่มีเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
มันไปหักกบลบบัญชีกันได้ยังไงก็กล่าวหาเรื่องนี้ด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้พอกล่าวหาเรื่องนี้ไปเขาก็บอกว่ากกต.ก็บอกว่า อย่างนั้น3คนน่าจะมีความผิด
อืม
ใช่ไหมคุณอภิชาติว่าไงต่อนะ
คุณอภิชาติก็กล่าวต่อนะครับว่าเรื่องนี้นะครับประชาธิปัตย์นะครับมีเจตนาดีที่จะช่วยประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
จึงได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาครับเพื่อรับบริจาคเงินและนำทั้งต้นและดอกเบี้ยส่งให้กับสำนักนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อแต่อย่างใดจึงเห็น
ก็ทำไมไม่บันทึกบัญชีเล่า
ครับ
ปัญหาก็คือโทษไม่ลงบัญชีมันก็เป็นความผิดอีกเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้
นะฮะการไปทำหน้าที่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะช่วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้คดีหลุดไปเนี่ยนะท่านลองอธิบายเหตุผลแต่ว่าผมก็รอดูหนังสือที่ท่านจะตอบนะ
ค่ะ
คือสุดท้ายจะต้องตอบหนังสือมาถึงผมเดี๋ยววันหลังจะเอามาออกในรายการเล่าให้ฟังแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าบอกเป็นในล่วงหน้าว่าแล้วทำไมท่านไม่ดำเนินคดีอาญาส่วนอื่นฐานลงบัญชีเนี่ยด้วยข้อความเป็นเท็จหรือลงบัญชีไม่ครบถ้วนทุกรายการนี่ก็เป็นความผิดของพรรคการเมือง
ครับ
พี่เรืองไกรคะถ้าเขาจะบอกว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่พี่น้องเดือดร้อนอยู่เลยลืมที่จะ
โอ้ ครับ
คือยังไงก็แล้วแต่จะด้วยความหวังดีต่อพี่น้องประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเมื่อรับเงินเข้าบัญชีของพรรคหรือ
ลงมา ค่ะ
ครับ
ตัวแทนของพรรคแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ต้องลงบัญชี
ค่ะ
อันนี้ไม่มีการลงบัญชี
ครับ ครับ
อืม
นะครับหรือว่าถ้ามีการลงเอาบัญชีมาดู
ค่ะ
นะผมเคยไปขอถึงพรรคประชาธิปัตย์หายหมด
ค่ะ
นะจนวันนี้ยังไม่ตอบหนังสือผมเลยนะคุณอภิสิทธิ์
อืม
ครับ
นะครับผมบอกว่าขอดูบัญชีปี53หน่อยสิ
อืม
ในเมื่อคุณส่งงบดุลไปที่กกต.และเผยแพร่แล้วมันไม่มียอดเงินตัวนี้ปรากฏอยู่ในงบรายได้ค่าใช้จ่ายของพรรคเลย
ค่ะ
นะครับโทษฐานไม่ลงบัญชีเนี่ยเป็นความผิดนะครับแล้วก็
ครับ
ทางกกต.เนี่ยมีอำนาจที่จะดำเนินคดีในส่วนนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ทำตรงนี้ทำไมไม่ทำ
อืมครับ
ละเว้นหรือเปล่า นะครับไหนบอกว่ากฎหมาย เรื่องนี้นายทะเบียนพรรคหรือประธานกกต.เป็นผู้รักษาการตามกฎหมายอย่างนี้ละเว้นหรือไม่ผมรอดูหนังสือ
ค่ะ
ที่เรื่องนี้เนี่ยนะความอาญาผมยอมถอนให้อ้าว ไม่เอา
ครับ
นะครับลงมติไม่เอาไอ้เรื่องเงินบริจาค 20,000 บาทเนี่ยนะผมเห็นแล้วผมก็เลยไม่กล้าร้องไปกกต.
ค่ะ
ผมก็ร้องไป DSI
<laughs> ค่ะ
ก็รับเป็นคดีพิเศษก็เรียกไปเนี่ยนะฮะก็ทราบว่าตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก18คนเนี่ยนะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะถูกเรียกเชิญไป
ครับ
นายชวนหลีกภัยเนี่ยเข้าใจว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะ
น่าจะไป
ประมาณสักวันที่18 19 20อะไรเนี่ยน่าจะต้องอยู่ใน
ครับ
list แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับหลังจากไม่ได้ไปพบนะทาง DSI มาพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับ ก็เกิดปัญหาว่าไอ้เนี่ยผมไม่ได้ร้อง กกต.แต่กกต.อยากทำ
ค่ะ
อืม
นะฮะเอาที่ปรึกษากฎหมายมาบอกว่ายังไงนะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องเงินบริจาคเนี่ยเอาให้พี่น้องได้รับทราบกันไปเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้เนี่ยมันก็หลายภาคส่วนที่ออกมาพูดนะไม่ว่าจะเป็นคุณสดศรี
ครับ
สัตยธรรมก็ตาม
คุณโตศรีก็บอกว่าที่ปรึกษากฎหมายนะของกกต.เอาเรื่องนี้ขึ้นมาหยิบพิจารณาได้เองเพราะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ความปรากฏ
อืม
นะฮะเพราะความปรากฏก็เลยหยิบขึ้นมาไอ้
เพราะ
ค่ะ
ที่ผมร้องเนี่ยนะครับคือเรื่องเงินบริจาคกับอีสต์วอเตอร์กับเงินบริจาค 20,000 เนี่ยพี่น้องครับมันต่างกันตรงนี้
ค่ะ
อีสต์วอเตอร์เนี่ยเป็นกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ถ้ารับเนี่ยโทษยุบพรรคครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้โทษยุบพรรคเนี่ยก็บอกว่าเจตนาดี
อืม
นะครับตอนนี้ กรณีเงินบริจาคเนี่ยมันไม่ใช่โทษยุบพรรคนะ
ค่ะ
มันเป็นโทษอาญา แล้วทำไมถึงไปอยากทำขึ้นมาล่ะ
อืม
ที่อีสต์วอเตอร์โทษอาญาไม่อยากทำแต่เงินบริจาคกลับอยากทำทั้งที่ผมไม่ร้อง
ค่ะ
อันนี้ทำไมไม่บอกพี่น้องประชาชนด้วยกกต.
ค่ะ
อืม
นะครับเมื่อเอาความปรากฏขึ้นมาแล้วนาย ที่ปรึกษากฎหมายกกต.บอกว่าอันนี้ไม่เป็นความผิดมันไม่เป็นความผิดอาญาคือไม่ความผิดอาญาของฐานนี้นะจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่น้อยกว่า3 เท่า
ค่ะ
นะครับและ
ครับ
อะไรรู้ไหม
ค่ะ
และอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ตัดสิน
และตัดสิทธิ์ครับตัดสิทธิ์คนฝ่าฝืนเนี่ย
ค่ะ
คนละ5 ปี
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็อธิบายไปแล้วว่ากรณีนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังอยู่
ค่ะแต่คน
แต่กรรมการบริหารพรรคหรือผู้ใหญ่ของพรรคอดีตหัวหน้าพรรคตัวหัวหน้าพรรคเลขาพรรคนะฮะรองหัวหน้าพรรคภาคนู้น
<laughs> ค่ะ
อืม
ภาคนี้เนี่ยนะฮะ
โดน
โดนกันไปประมาณนิดหน่อย
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
165 คนโดนไปประมาณ48ตายไปแล้ว2
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหลือประมาณ46หรือ45รู้สึกจะเสียอีกทีหนึ่งนะตายไปอีกท่านหนึ่งไปเสียชีวิตไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็45 คนอันนี้ต้องถูกดำเนินคดีโดย DSI กกต.ก็พยายามออกมาตัดบทตั้งแต่ท่านสดศรีนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับก็พยายามบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำ
ความปรากฏ
ก็คือนี่มาตรฐานกกต.นะพี่น้องครับ
<laughs> ค่ะ อืม
คุณในการวิเคราะห์ยังไงว่ามาตรฐาน
มาตรฐานกกต. อีสต์วอเตอร์คดีอาญาบอกไม่อยากทำ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แต่พอเงินบริจาคซึ่งไม่มีความผิดยุบพรรคมีแต่ความผิดอาญา
อืม
นะครับกกต.อยากทำ
อยากทำ <laughs> ค่ะ
มันเพราะอะไรอีสต์วอเตอร์เรืองไกรร้องบอก เจตนาดีนะฮะ เงินบริจาค 20,000 เรืองไกรไม่ร้องกกต.
อยากทำ
อยากทำ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากยก <laughs> บอกว่าไม่มีความผิดมันอะไรครับกกต.บอกพี่น้องประชาชนเลยเจตนาลึกๆของท่านคืออะไร
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังนะครับอันนี้ด้วยในฐานะผู้ร้องแล้วก็ที่รับทราบข้อมูลจากกกต.อย่ากล่าวหาว่าเอา
ค่ะ ค่ะ
insider ออกมาเล่านะข้อมูลภายในอันนี้คิดว่าท่านน่าจะเปิดเผยเองนะครับไม่ควรต้องให้ผมมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ ทีนี้
นะครับ
ไปตลกไปกกตทีนี้มาปปชละค่ะปปช
อ้าวปปช.ว่าไง
ค่ะเรื่องของปรส
เป็นยังไงครับ
ครับ
บอกว่าไปไปมามาเนี่ยคุณกล้านรงค์จันทิกซึ่งเป็นเลขาธิการของปปชเนี่ยก็ออกมาบอกเปิดเผยไปในทั้งที่คดียังสรุปไม่เสร็จเนี่ยนะคะก็บอกว่าคดีน่าจะสาวไม่ถึงคุณชวนคุณธารินนิมานเหมิน
ครับ ครับ โยนหินถามทางหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ครับ
ก็เป็นลักษณะนี้แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะตั้งแต่ DSI เนี่ยสรุปไปนะครับก็กล่าวหาตอนนี้
ค่ะ
การ ออกมาพูดอย่างเงี้ยคือเป็นห่วงคุณชวนกับคุณธารินหรือไงไม่ทราบนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับ จะบอกว่าถ้ามีโทษนะครับจะฟ้องไปเนี่ยมันจะมีปัญหาก็เลยรีบ ไม่อยากจะให้นะทั้งสองท่านเนี่ยมีปัญหาหรือตอนคุณอมเรศศิลาอ่อนก็นะพิพากษาก็
ค่ะ
รอลงอาญาใ
รอลงอาญา
ใช่ค่ะ
ช่ไหมแต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ปปช.ควรจะ
ครับ
บอกประชาชนด้วยว่ามูลคดีนี้เนี่ยนะฮะรัฐเสียหายเท่าไหร่ นะครับที่เรื่องโครงการจำนำข้าวเนี่ยนะโครงการ 3.5 แสนล้านเนี่ยโอ้โหทำตัวเป็นที่ปรึกษารัฐบาลนะไปเสนอแนะ
ค่ะ
อันเนี้ยนะครับมันเป็นข้าวสุกไปแล้วนะครับจนมันบูดแล้วมั้ง15 ปีเนี่ย
ค่ะ ไม่หมดไปแล้ว ค่ะ
นะครับบอกหน่อยสิว่าอันเนี้ยมันเสียหายเท่าไหร่
ครับ
ปรสเนี่ยต้นเงินประมาณ8 แสนล้านบวก
ค่ะ
ครับ
ดอกอีกแล้วนะฮะรวมต้นบวกดอกเนี่ยประมาณ 1.4 ล้านล้านบาทใช่หรือไม่ที่รัฐเสียหาย
อืม
นะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยต้นเงินยังอยู่ใช่หรือไม่แล้วรัฐ
ค่ะ
ต้องจ่ายเนี่ยนะรัฐบาลต้องนำนะดอกจ่ายดอกเบี้ย ไอ้กองปรสเนี่ยนะครับหนี้ปรสเนี่ยปีละ
ค่ะ
60,000 บาทใช่หรือไม่ 60,000 ล้านบาท
60,000 ล้าน60,000 ล้านครับ
60,000 ล้านบาทใช่หรือไม่
ครับ อืม
อันนี้เอามาบอกประชาชนได้ไหม นะฮะหรือต้องให้ผมไปถามสำนักบริหารหนี้สาธารณะ ไปถามกระทรวงการคลัง เห็นคุณพิชัยนริตพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์มติชนไปเมื่อสักวันที่
ครับเมื่อวัน13 ที่ผ่านมา
13 ก็สรุปง่ายๆว่าวันนี้
ครับ
ไอ้หนี้ก้อนนี้มันประมาณ 1.4 ล้านล้านบาท
ค่ะ
ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยปีละ 60,000 ล้าน
60,000 ล้านบาท
จ่ายมาแล้ว
อืม
ประมาณ10 ปี
ค่ะ
โอ้600,000 กว่าล้านนะ
เท่าไหร่
6 แสนล้าน
ค่ะเฉพาะ
ครับ
6 แสนล้านนี่เอาไปจำนำข้าวได้เท่าไหร่
ดอกนะคะ ค่ะ
โอ้โห
นะครับนี่ขาดทุนนะ
ครับอย่างนี้ครับคุณเรืองไกรครับ
แล้วจำนำข้าวบอกว่าโอ้โหขาดทุนเนี่ยเท่ากับปรสไหมไปถามนายอภิสิทธิ์นายชวนที่เท่ากันไหมปปช.ไม่ควรที่จะละเลยเรื่องอย่างนี้
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยถามว่าเป็นความลับในสำนวน